สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนกับน้องหมาลาเต้นะคะ แล้วก็อ้ายชายเฮาค่ะทุกคนน้องคุณนะเอ้ยมื้อนี้นะคะ น้องหมาลาเต้ดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนหายป่วยแล้วเนาะค่ะ
ไปนาได้แล้ว
ไปนาได้แล้วค่ะ
อืมดูดิ
ไปนาแล้วกินข้าวได้แล้วเนาะค่ะ
ดูดิ
น้องหมาลาเต้มาอัปเดตน้องหมาลาเต้ค่ะทุกคนมื้อนี้
ดูดิ อืมอืม
นอนเป็นองครักษ์พิทักษ์พ่อ วันนี้ลาเต้ไปนากับพ่อเหรอคะ
ไปช่วยพ่อกรีดยาง
ไปช่วยพ่อกรีดยาง เพิ่นไปแต่นากับพ่อ เอ้ยเพิ่นไปนากับพ่อเพิ่นแต่เช้าๆพู้นค่ะทุกคนมื้อนี้ อาชายไปกรีดยางมีดที่เท่าใดแล้วนี่
มีดที่สาม
มีดที่สามแล้วค่ะทุกคน
ยังได้ก้นโป๋เลยยางมันเพิ่งเปิดแค่นิดเดียว
ฮะ จักมีดนี่จั่งสิแบบว่าเอาจริง
อีกสักสองมีด
บ่
บอกว่าห้าหกมีดนี่แหละ
เบิ่ง กะแลงน้อย
มองแรงไม่พูดยากนะ
กะแลงน้อย
ที่นอนมันในรถนะมันยึดนี่
อืม กะแลงน้อยไม่รู้ไปโดนอะไรหางเขานะโอ๊ยที่รัก
มันชอบความเจ็บปวดใช่ไหม
เพิ่นไปฮู้อิหยังหรือจั่งใดแล้วหรืออิหยังดากหรืออิหยังวะ หางเพิ่นเป็นแผลค่ะทุกคนเจ้ากะแลงน้อยนะ เอ้อ คือนอนนิ่งแท้มื้อนี้ อัปเดตเนาะค่ะทุกคนบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ
ไปได้มั้งแรง
ก็หม่องแหล่งเขาไปกินยาที่แม่ทาให้ไง ไปกินแล้วก็สิฮากออกตัวเพิ่นไปเลีย <laughs> แม่เอายาใส่อั่นตรงหางที่เป็นแผลน่ะเพิ่นเอาใส่แล้ว เพิ่นไปเลียออกแหม <laughs> กะแลง
มองแรง
เออ
โน่นไปกินหญ้านู่น
ไปไปกินหญ้าไปลูกหากินยงกินหญ้า
หมาจะเรื่องเจ็บตัวทุกวัน
อืม เออนั่นน่ะไปกินยาแล้ว หมาเพิ่นกินยานี่คือคือว่าเพิ่นกินรักษาโรคของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เต้มันไปมันไปกินใบข้าวนะ
อืม บ่
อืม
เต้เต้ไปกินใบข้าว
วันนี้พ่อไปทำงานนานอยากกลับบ้านขึ้นรถรอเลย
บ่ ขึ้นรถรอเลยบ่มื้อนี้
<laughs> อืม
เออ ขึ้นรถรอพ่อเลย
ไปตั้งแต่ก่อนแปดโมงนะ
อืม
ทุกทีไปทำงานไม่ถึงสองชั่วโมงเสร็จ
ไปแป๊บเดียว ก็กลับใช่ไหม
วันนี้สิบเอ็ดโมงกว่าขึ้นรถรอเลย
อืม ลาเต้อยากกลับบ้าน
พอเอากลับจริงไม่ยอมขึ้นวิ่งเอา วิ่งเอาแต่มาถึงครึ่งทางโดนหมาเจ้าถิ่นมันรุมจะกัด
อื ม
วิ่งมาหาพ่อเลย
โดนหมาเจ้าถิ่นจะรุม
ขึ้นรถเลย
ลาเต้หายดีแล้วเนาะ วันนี้มาทักทายทุกคนค่ะ มาทักทายทุกคนเนาะค่ะเนาะ
ลองแรงขึ้นรถมัน
เออ คุณสาวกะแลงน้อย
มันยุบรถ ไง ลงมา
กะแลงน้อ
รถพ่อเร็ว
ย
ลงมา
กะแลงน้อยอยากไปนาเหรอลูก เพิ่นนอนซะบ่เป็นหยังดอก
นอนทุกคืนเลย
อืม เพิ่นนอนหม้องนอนเพิ่น เออ เจ้าลาเต้ ให้ลาเต้พักผ่อนเนาะ แม่ละ แม่โกโก้ It's a go go โกโก้
อย่าใกล้น้อง โกโก้
โกโก้
แม่ทำอะไรกิน
ยังไม่รู้เลยวันนี้
เอาแม่แกงหน่อไม้มา
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกิน มื้อนี้จักสิกินหยังค่ะทุกคน
งกหน่อไม้
โกโก้
ด้วย เต้เหนื่อยลูก
อืม เต้เหนื่อย เหนื่อยแต่กระดิก อยากเล่นอยู่แต่กระดิกหางอยู่ แต่ก็คือว่าหายแล้ว หายดีแล้ว แต่ว่าก็ยังแบบว่าอยู่ระหว่าง เขาเอิ้นว่าหยัง พักฟื้นบ่
พ่อพาขี่รถมาทางหลวงไม่ยอมขึ้นเห็นไหม ไหน
<laughs> มาอัปเดตน้องหมาเนาะค่ะ อันนี้ชื่อว่าเจ้าโกโก้ เป็นแม่ เป็นแม่เจ้ากะแลงน้อย นะคะ สำหรับ อ่า แฟนคลับที่มาใหม่นะคะ เพิ่นอาจสิทันบ่ทันได้รู้นะคะ แล้วก็เป็นแม่เจ้าลาเต้นะคะ แล้วก็มีเจ้าคาปูชิโน่อีกตัวหนึ่งนะคะ
พูดยาก
คาปูชิโน่นี่เว้ายากกว่าหมู่ค่ะทุกคน โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วแม่ก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มาอัปเดตน้องหมาค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย